สวัสดีครับมาพบกันกับอีกหลายหลายดวงดาวที่กำลังจะ ไล่เรียงกันเข้ามานะครับผมในปี สองพันยี่สิบหก นะครับผมเราเริ่มต้นด้วยการไล่พื้นฐานจากดวงดาวก่อนนะครับว่าดาวสิบดวงเนี่ยเขาเดินทางอย่างไรบ้างนะครับเพื่อจะได้เป็นแนวคิดนะว่าดาวแต่ละดวงนั้นมีการเดินทางอย่างไรส่งผลอย่างไรบ้างนะครับผมก็ได้คุยกันไปแล้วหลายๆดวงดาวด้วยกันนะครับก็จะมีดาวอะไรบ้างเอ่ย ดาวเดี๋ยวนะอ่าเราก็จะมีที่ใช้ไปที่ก็คือดาวอังคารนะครับผมดาวอังคารเขาเดินทางประมาณสี่สิบห้าวันนะครับได้ดูแล้วนะว่าดาวอังคารความกล้าความขยันเราก็จะใช้ดาวอังคารดาวอาทิตย์นี่คือตัวหลักเลยที่เดินทางแบบประมาณเท่าๆกันทุกเดือนนะครับแล้วก็มาเป็นดาวพุธใช่ไหมครับที่ว่าดาวพุธนั้นก็การเจรจาการค้าขายและก็การสื่อสารแล้วก็มาเป็นดาวศุกร์ที่เรียกว่าเป็นการเงินและความรักเนาะดาวศุกร์ไปกองกันที่ไหน คนนั้นก็สวยและรวยมากแต่ถ้ามันไปกองผิดที่คนนั้นก็อาจจะดูจนมากนะครับดาวดวงที่ห้านะครับดาวดวงที่ห้าเราไล่ไปตามขนาดการเดินทางของเขานะครับดาวดวงที่ห้าเราเรียกว่าเป็นดาวเกตนะครับเลขเก้าเนี่ยแหละนะครับสีทองเนี่ยแหละนะครับเขาบอกว่าดูเกตเนี่ยให้ดูบุญเก่าให้ดูจินตนาการการสร้างสรรค์ให้ดูการปุ๊บปั๊บทันทีทันใดกระตือรือร้นทำอะไรหลายๆอย่าง สองสาม อย่างพร้อมๆกันนะนิยามของดาวเกตเนาะนิยามของดาวเกตเราบอกว่าดาวเกตอาจจะแปลว่าดาวบุญนะครับดาวเกตอาจจะแปลว่าดาวบุญตรงข้ามกับดาวบุญก็คือดาวบาปก็คือมนุษย์ยูนั่นเองนะครับดาวเกตก็เดินทางหกสิบวัน หกสิบวันต่อช่องราศีนะครับผมเราจะเอาของเก่ามาให้ดูนะครับปีสองศูนย์สองสี่ สองศูนย์สองห้า สองศูนย์สองหกนะครับเราจะเห็นว่าดาวเกตเองเนี่ยเขาจะไม่มีมนพักเสิร์ชเขาจะเดินปกติของเขาหกสิบวันโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้น หกสิบวัน ต่อหนึ่งช่องราศีใช่ไหมมันก็น่าจะเป็นหกช่อง ใช่ไหมครับอย่างน้อยก็คือหกช่องที่เขาจะผ่าน ทุกๆปีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยเขาก็จะเดินผ่านช่องนี้ทีเนี้ยเรามีเคล็ดลับที่บอกว่าดาวเกตและดาวราหูเนี่ยเขาจะเดินตามเข็มนาฬิกาเขาจะเดินตามเข็มนาฬิกามาทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวมีแฮนให้ดู นะครับดาวเกตนะครับเขาจะเดินตามเข็มนาฬิกาเขาก็จะเดินมาฝั่งนี้อ่า อืมมามา มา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 อ่าเปลี่ยนสีนิดนึง โอเค นะครับดาวเกตเขาก็จะเดินตามฝั่งนี้เนาะตามเข็มนาฬิกาดาวราหูเหมือนกันเขาก็จะเดินตามนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีดาวแปดกับดาวเก้าอยู่แค่สองดวงเท่านั้นที่เดินต่างจากชาวบ้านเขาเขาบอกว่าราหูมันคือหัวเกตมันคือหางนะครับมันก็รวมกันเป็นผีพุ่งใต้หรือว่าอุกกาบาตนั่นแหละนะครับแล้วก็แยกออกมาเป็นสองดาวนะครับนี้ดาวเกตเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเขาว่าเดินทางสามสิบ อ่าหกสิบวันต่อหนึ่งช่องราศีเพราะฉะนั้นสามร้อยหกสิบองศาเขาก็ตกอยู่ประมาณแค่หกช่องถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเดินแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกประมาณเนี้ยนะครับแล้วแต่ว่ามันคาบเกี่ยวไปครึ่งๆนะมันก็จะอยู่แค่หกช่องพอมาอีกปีหนึ่งปีสองพันยี่สิบห้ามันก็จะเดินต่อของมัน ตามเข็มนาฬิกาอีกหกช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกประมาณหกช่องถูกไหมครับ พอมาปีนี้มันก็จะเดินแบบนี้อีกมันก็จะเดินแบบนี้วนไปเรื่อยๆคุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหม คุณก็ต้องเห็นว่ามันจะซ้ำกับปีปีเว้นปีอืมในปีสองพันยี่สิบสี่เป็นยังไงปีสองพันยี่สิบหกก็เป็นแบบนั้นดาวเกตก็ทำหน้าที่แบบนั้นเท่านั้นเองจบละ <laughs> นะครับไม่ยากนะเพราะดาวเกตเขาไม่มีการมนพักเสิร์ ตัวการเดินทางของเขาก็จะเหมือนกับดาวอาทิตย์ก็คือเป็น pattern ของเขาเราก็เห็นเลยว่า pattern ของเขาเนี่ยครึ่งปีเขาก็อยู่ฝั่งนี้อีกครึ่งปีเขาไปอยู่ฝั่งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่ครึ่งปีอยู่ฝั่งนี้ครึ่งปีอยู่ฝั่งนั้นมันบอกอะไรกับเราได้บ้าง เราก็บอกเรื่องของของเรือนไงว่าเขาไปตกเรือนไหนของใครอะไรยังไงดาวเกตอย่างที่บอกเขาคือดาวบุญนะครับเขาคือดาวบุญเพราะฉะนั้นเขาก็เดินทางแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบมีบุญใช่ป่ะเออนะเขาเป็นดาวบุญเพราะนั้นเดินไปทางช่องไหนอาจจะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เดินไปตกช่องไหนอาจจะเป็นเรื่องของปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเดินไปช่องไหนอาจจะเป็นเรื่องของความเมตตาเห็นแก่เขา เห็นใจเขาอ่านะครับประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นดาวเกตก็หน้าที่ประมาณนี้เรือนพิเศษของดาวเกตมีแค่สี่เรือนเดียวเท่านั้นเรือนเดียวเท่านั้นก็คือเรือนมหาอุดนะครับเขาจะเป็นมหาอุดอยู่ที่เอ่อสี่เรือนเท่านั้นด้วยนะครับก็คือเรือนอะไรเอ่ย เรือนเอ่อราศีกุมราศีธนูแล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นราศีสิงห์แล้วก็มาเป็นราศีเมถุนนะครับถ้าเราดูตามชาร์ตเนี่ยเราจะเห็นว่าดาวเกตเนี่ยไม่มีตำแหน่งเลย นะครับจะมีตำแหน่งอยู่ที่ตรงนี้มหาอุดอยู่ตรงนี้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 นะครับก็อยู่ที่อะไรเอ่ยเมถุนสิงห์ธนูแล้วก็ กุมเท่านั้นนอกนั้นเขาไม่มีตำแหน่งอะไรใดๆเลยนะครับมหาอุดมันก็แปลว่า อะไรเอ่ย แปลว่าสิ่งที่ดีงามเนาะดีขึ้นเจริญขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเกตไปทับลัคนาไข่ ให้ใส่ชุดขาวๆใส่ชุดอ่อนๆสีอ่อนๆอย่าใส่ชุดสีเข้มนะครับบอกเลยนะถ้าเกตเข้าไปลงที่ลัคนาไข่ช่วงเวลาที่เขาเดินอย่างช่วงเวลาเนี้ยเกตอยู่ที่ราศีมีน เกตอยู่ที่ราศีมีนตั้งแต่ห้ามกราจนถึงประมาณสองมีนานะครับความยาวของมันประมาณสักหกสิบวันอยู่ที่ราศีมีนราศีมีนก็ต้องใส่ชุดสีขาวๆใส่ชุดสีอ่อนๆจะนอนแล้วก็ใส่ชุดสีอ่อนๆอย่าใส่ชุดสีเข้มสมมติวันนี้เรามีการไว้อะไรเราอาจจะใส่ชุดสีขาวๆแล้วไม่ใส่ชุดสีเข้มเนาะก็เกตทับไข่ก็ให้ใส่ชุดสีอ่อนเพราะว่าอะไรเขาบอกเกตมันคือดาววุ่นเพราะเขามาเขาก็อยากให้เราแผ่เมตตานะครับประมาณนี้แล้วมันยังมีความที่เป็นเกตเนี่ยลงไปในแต่ละเรือนอีกแต่ละเรือนอีกเนาะรายละเอียดปลีกย่อยแต่เนี้ยเราดูเรื่องของการเดินทางเราก็เห็นว่า ปีที่แล้ว มันฝั่งนี้ปีนี้มันก็มากระตุ้นฝั่งนี้นั่นเองนะครับนี้เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราดูแพทเทิร์นของปีนี้อ่ะเราก็จะไปดูซิว่า ในปีนี้เนี่ยถ้าสมมติเราวางดาวของเรา นะครับเราวางดาวรูปรูปแบบของดวงดาวของเราอ่านี่ก็คือ pattern ของดาวใหญ่ดาวใหญ่จะมี pattern แบบนี้ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปศึกษากันนะครับเราไปดูที่เมฆ พอเราไปดูที่เมฆปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นได้เลยว่าการเดินทางของ ดาวเกตเนี่ย เขาก็ไปแค่ตรงไหนครับเขาก็จะอยู่แค่วินาศ วิ่งมาแค่นี้ เขาก็จะผ่านเรือนนี้มาถึงเรือนอลิเท่านั้นเอง นะครับเพราะนั้นปีนี้คนลัคนาราศีเมษก็จะเจอเกตไปกระตุ้นอะไรบ้างไปกระตุ้นอลิไปกระตุ้นลาภะอ่ะไปกระตุ้นลาภะช่วงไหนช่วงสองมีนาจนถึงยี่สิบแปดเมษายนและเป็นมหาอุดด้วยโอ้โหเห็นไหมเพราะฉะนั้นพอเราเห็นกราฟแบบนี้เห็นการเดินทางแบบนี้ปุ๊บฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้วว่าอะไรช่วงนี้อย่าเล่นหวยอืมถูกป่ะพอเล่นหวยหวยเขาแดกอืมนะครับประมาณนั้นใช่ป่ะเพราะว่าเกตไปตกวินาศไง นะเกตไปตกวินาศมันก็เลยแบบไปกระตุ้นความวินาศให้ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดหรือในอีกด้านหนึ่งเขาบอกว่าเกตไปตกวินาศมันจะช่วยเวลาที่เราเดินทางไกลแล้วเราจะปลอดภัยเวลาไปอยู่ต่างประเทศอยู่อะไรคนที่มีดาวที่อยู่ในเรือนวินาศเขาจะเดินต่างประเทศดีนะเพราะฉะนั้นประมาณนี้นะครับดาวเกตมาตกลาภะในช่วงของสองมีนาจนถึงยี่สิบแปดเมษายนนะฉันรู้ละฉันรู้แล้วว่าฉันจะต้อง เตรียมเงินไว้ช่วงไหนใช่ปะ อ่ะแล้วก็มีแค่เนี้ยพอมันไปตกมรณะก็คือช่วงนี้ของเขาถูกไหมเก้าสิงหาจนถึงประมาณสิบสี่ตุลาฉันรู้ละว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นเหน็บชาเพราะฉะนั้นฉันต้องพกชาตามืออืมส้มโอมืออืมใช่ป่ะ <laughs> นะฉันจะเป็นเหน็บชาฉันก็ต้องแบบว่าระวังดูแลในเรื่องของเออโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั้นนะอาจจะเป็นปุ๊บหายปั๊บใช่ป่ะก็ได้ระวังตัวใหม่อินเดียเข้ามาอะไรแบบเนี้ยด้วยใช่ไหมเพราะว่าผมก็เขียนเมื่อเช้านี้ว่าเฮ้ยไอไวรัสของอินเดียตัวนั้นอ่ะมันมันมาได้ยังไงจริงๆมันก็คือเรื่องปกติธรรมดาแหละเนาะแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นตัวแบบว่าตัวร้ายตัวแบบตัวพ่อตัวแม่ตัวแบบตัวตัวท็อปอ่ะที่แบบว่า คล้ายๆพวกซาคล้ายๆพวกไข้หวัดนกที่แบบสมัยก่อนฆ่าชีวิตคนแล้วก็ มันมา pattern เหมือนกันเลยถ้าเราได้ดูหนังเกี่ยวกับพวกซอมบี้ได้ดูหนังเกี่ยวกับเรื่องของไอ้พวกที่แบบติดเชื้อแล้วไปอยู่ในโรงแรมที่อยู่อะไรเคยดูว่าที่เป็นซีรีส์อ่ะแล้วก็คนนึงติดเชื้อปุ๊บไอ้ที่เหลือก็ติดเชื้อตามใช่ป่ะทีนี้ถ้าเขาไม่คุมเอาไว้ดีๆมันก็แพร่ออกจากอินเดีย ทีเนี้ยมันมาถึงไทยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังกันไว้นิดนึงแล้วกันแล้วคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ในเรื่องพวกนี้ถ้าดูแล้วอ่ะก็ต้องดูแลไม่ต้องให้มันเข้ามานะครับเพราะว่าเข้ามาแล้วก็ยุ่งเหมือนคราวที่แล้วที่เกิดโควิดเข้ามาโอ้โห ถามจริงๆโรงพยาบาลมีไหมไม่มีคนตายกันเกลื่อน เนาะเพราะนั้นคือบทเรียนน่ะมันมาแล้ว แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าบทเรียนที่แบบ ยี่สิบสามสิบ ปีมันบทเรียนแค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองที่มนุษย์ยูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมนุษย์ยูอยู่ที่ลัคนาราศีเมษใช่ไหมตอนนี้มนุษย์ยูย้ายมาอยู่ที่กระดุมพระเอ๊ะ ผมก็มองว่ามันก็อาจจะไม่ได้สร้างความสะเทือนอะไรมากมายเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มันสะเทือนเรื่องของการเงินมากกว่าโลกของการเงินเพราะว่าถ้าจำที่ผมคุยได้ใช่ไหมครับผมก็บอกตั้งแต่ว่าดาวมฤตยูนั้นย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกระดุมพระเรือนนี้เป็นสีฟ้าสีฟ้าก็คือดาวศุกร์เพราะนั้นมันมาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนเรื่องของ ความรักเนาะเพราะฉะนั้น อืมถ้าเป็นรักเด็กอายุสิบเก้าก็ต้องระวังไว้ให้ดีๆรุ่นลูกนะครับอืม <laughs> แม้ว่าคุณจะเป็นคนเจ้าชู้มากก็ตามแต่ว่าคุณก็ต้องระวังให้ดีนะครับว่า อืม นะ ประมาณนั้น <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวมฤตยูมันอยู่ตรงดาวศุกร์เพราะฉะนั้นผมมองว่าไอ้โรคเนี้ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนไม่งั้นมันจะกลายเป็นโควิด เข้ามาอีกนะครับแล้วก็ชิบหายกันอีกนะประมาณนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องดูแลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวเกตอยู่ในเรือนของวินาศดวงเมือง ใช่ไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้ความวินาศความ อะไรแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดในทางเสียหายเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับเกิดขึ้นตลอดเวลาดาวเกตเองอืมจะมองไปในแง่ไหนดีก็อย่างอันเนี้ยเราก็จะมองว่าถ้าคุณเป็นลัคนาเมษมันก็จะวิ่งเข้าฝั่งด้านนี้ ใช่ไหมครับเราก็จะมาดูแล้วว่าถ้าคุณเป็นเมษคุณจะต้องระวังในช่วงไหนนะครับอันนี้ก็ดูดูคร่าวๆไปนะครับพอคุณเป็นคนลัคนาราศี อ่าพฤษภ นะเพราะคุณเป็นคนลัคนาราศีพฤษภเพราะดาวเกตคุณตอนเนี้ยอยู่ที่ลาภะละอ้าวคุณอาจจะได้ลาภเมื่อ เท่าไหร่สองมีถ้ามกราก็แสดงว่างวดที่ผ่านมาคุณอาจจะได้ลาภใช่ป่ะแล้วก็ไล่ไปจนถึงปุตตะ นั่นเห็นไหมมันก็จะไปกระตุ้นเรือนพวกนี้ของคนลัคนาราศีพฤษภ ลัคนาราศีเมถุนมันก็จะไปกระตุ้น อ่าเรือนฝั่งนี้กัมมะไล่ไปถึงพันธุนะครับอันนี้ก็คือดูเป็นชาร์ตไปนะเพราะว่าดาวเกตคือเขาก็เดินปกติเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสที่จะไปเจอในเรื่องอะไรมากกว่าใครเท่านั้นเองนะครับอันนี้ราศีกรกฎเงี้ยกรกฎอย่างของผมเนี่ยก็ตอนนี้สุภะคิดมากคิดเยอะคิดว่าจะทำคลิปยังไงดีคิดว่าจะทำคลิปทันหรือเปล่าคิดว่าจะทำข้ามเวลาเดอะซีรีส์ออกมาเป็นแบบไหนนะเราก็คิดเยอะวางนู่นวางนี่ตลอดเวลานะเดี๋ยวมันก็เข้ามรณะผมก็ต้องหายไป ป่วย <laughs> ใช่ไหมแล้วก็มาเป็นสหัชชะเนี่ยผมก็จะโดนสองตัวที่เกตมากระตุ้นนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็นาราศีสิงห์แล้วก็ราศีสิงห์ตอนนี้ก็ตกมรณะก็ต้องระวัง คนลัคนาราศีสิงห์อ่ะเฮ้ยถ้าไอ้ใครอินเดียมันมาไอ้คนลัคนาราศีสิงห์ต้องระวังก่อนนะเออเพราะว่าคุณดาวมันตกมรณะเกตมันไปกระตุ้นมรณะของคุณคุณอาจจะเป็นโรคเจ็บเหน็บชาได้ตอนนี้ประมาณนี้นะครับคุณก็จะเจอมรณะกับอริใช่ไหมคนลัคนาราศีกันอ่าเห็นไหมพอมาดูไล่ไปเรื่อยๆคนลัคนาราศีกัน คนกันเจออะไรก็เจอปัตตนิอ่าจะเป็นเรื่องหุ้นส่วนจะได้ ได้มัคคทายกเป็นสามีอ่าประมาณนี้เนาะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมคนลัคนาตุลตอนนี้คุณตกอริอยู่อู้อุปสรรคศัตรูไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดมันก็เกิดขึ้นมานะคนลัคนาราศีพิจิกตอนนี้ปุตตะคุณก็วุ่นวายกับเรื่องบริวารของคุณ คนลัคนาราศีธนูคุณก็เกี่ยวกับเรื่องบ้านการแสวงหาในสิ่งต่างๆเนาะมีไอเดียสร้างสรรค์คนลัคนามังกรก็เป็นเรื่องเพื่อนนะครับคนลัคนากุมภ์ตอนนี้ก็ไปอยู่ในเรื่องของการเงินนะมันก็ไล่ไปคนลัคนามีนก็ทับตัวเองเลยไอเดียสร้างสรรค์ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเห็นใจผู้อื่นใช่ป่ะแล้วก็อะไรอีกอะเกตไปทับอะไรไปทับอ่าตอนนี้ยังไม่เห็นว่าเกตเจออะไรนะเพราะว่าเจ็ดยังไม่ย้ายใช่ไหมเจ็ดยังไม่ย้ายไม่ใช่โดนจับเนาะเจ็ดยังไม่โดนจับอืม จับแล้ว จับแล้วมันยับอ่ะอืมนะอ่ะ <laughs> นะครับเพราะนั้น เสา เสายังไม่มาเสายังอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเกตตอนนี้ก็ต้องไปดูร่วมด้วยเพราะนั้นทีนี้ เราเห็นละว่าเกตอยู่ตรงไหนของใคร ช่องไหนใช่ไหมครับทีนี้เราก็ดูว่า เกตจะไปกระตุ้นอะไรได้บ้าง ทีเนี้ย อ๋อถ้ามองอย่างนี้มันมองไม่ได้เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ผมไม่ได้ทำมาแบบว่าดาวมันอยู่ตรงไหนอย่างสมมติว่ามองดูว่าตอนเนี้ย เกตมันจะไปเจอใครบ้างมันก็จะไปกระตุ้นตรงนั้นนะครับอย่างสมมุติว่าลัคนาราศีมีนเกตอยู่ตรงเนี้ยเขาเจอเจ็ดไหมเขายังไม่เจอเพราะเจ็ดยังไม่ขึ้นมานะเขาเลยไม่ยับอืมนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เป็นเกตทับลัคนาของคนลัคนาราศีมีนไปอย่างเดียวเนี่ยครับสมมติว่าดูปฏิทินดูปฏิทินของวันที่ยี่สิบสี่ นะครับเห็นว่าเกตเนี่ยอยู่คนเดียวเขาไม่เจออะไรนะครับเพราะฉะนั้นพอเกตย้ายลงมาตรงนี้ ย้ายลงมาตรงตรงเนี้ยสองมีนา สองมีนายี่สิบแปดเมษาเราก็ต้องไปเทียบดูเนาะซึ่งผมไม่ยังไม่ได้ทำหรอกไอ้ละเอียดขนาดนั้นอะนะครับเราก็ต้องไปดูว่าสองมีนาเนี่ยเกตเขาย้ายเขาเจอใครเจ็ดย้ายขึ้นไปแล้วอ่าเพราะว่าเจ็ดย้ายเมื่อไหร่เจ็ดย้าย สิ้นเดือนนี้ น่าจะน่าจะสิ้นเดือนนี้นะ อืมอ่ากุมภากุมภาเนาะเจ็ดย้ายกุมภาปะเดี๋ยวนะ จดไว้เมื่อเช้าอยู่ อ่า เสาย้ายสิบสามกุมภา นะครับเพราะฉะนั้นเสาย้ายสิบสามกุมภา เออเสาร์จะย้ายสิบสามกุมภาเขาย้ายขึ้นไปเขาก็จะไปเจอเกตช่วงหนึ่ง เออนะพอเกตย้ายลงมาปุ๊บเขาก็ไม่เจอเสา เขาก็มาเขาก็มากระตุ้นไอ้กลุ่มนี้ทั้งกลุ่ม <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> นี่กลุ่มอะไรวะเนี่ย โอ้โห ราศีกุมเตรียมไว้เลยนะเดือนมีนา <laughs> ดาวยิบยับกี่ดวงวะหกดวงเหรอโอ้โห น่านะเพราะฉะนั้นปฏิทินมันก็จะบอกอะไรแบบเนี้ยนะครับว่าช่วงเวลาไหนดาวทำอะไรบ้างนะครับทีนี้เคยบอกว่าเกตอยู่ในตามเรือนไหนก็ให้ไปไหว้ตามเรือนนั้นนะครับเช่นเราบอกว่าเกตอยู่ในเรือนของราศีเมษนะครับ เกตอยู่ในราศีเมษเป็นดาวอังคารเราก็ต้องไปไหว้พวกนาจาเฮงเจียเนาะประมาณนั้นถ้าไปอยู่ในราศีน้ำก็คงเป็นพวกพระแม่ลักษมี หรือว่าเทพแห่งน้ำอะไรประมาณนี้นะครับถ้าสมมติว่าไปอยู่ในราศีพฤษภ พฤษภเองเขาเป็นอะไรอ่ะ เป็นดินใช่ไหมเป็นดินเขาก็ต้องไปไหว้เทวีธาตุดินอ่ะทีนี้เกตปีนี้อยู่ฝั่งฝั่งนี้ใช่ไหมครับอยู่ทางฝั่งนี้ตรงนี้ก็เป็นไหว้พระอนันตนาคราชนะครับเกตช่วงเนี้ยนะช่วงเนี้ยเก้ามีนาอ่าห้ามกราคมจนถึงสองมีนาเนี่ยทับอยู่ในราศีของ พฤหัสเรือนพฤหัสแล้วก็ลัคนามีนซึ่งเป็นธาตุน้ำเพราะนั้นก็ถ้าเราจะไปกราบไหว้ขอพรเราก็ไปขอพรปู่น้ำอนันตนาคราชนะครับถ้าลงมาตรงนี้เก้ามีนาอ่าสองมีนานะจนถึงยี่สิบแปดเมษาเป็นมหาอุดอยู่ที่ราศีกุมเราก็ต้องไปไหว้เกี่ยวกับนักรบ นะครับเทพที่เป็นนักรบพระนารายณ์พระพิฆเนศนักรบต่างๆนะครับพอลงมาที่มังกรนะครับก็ช่วงยี่สิบแปดเมษายนนะครับเทพประจำฝั่งนี้ก็คือประตูดินก็คือเทพธาตุดินนะครับผม ถูกไหมไฟดินอ่าถูกเพราะนั้นประตูดินตรงนี้ก็พระแม่อุมานะครับแล้วพอลงมาตรงนี้ยี่สิบสามมิถุนาจนถึงประมาณสิบเก้าตรงนี้ก็ต้องเป็นปู่นะครับพวกหลวงปู่เพราะตรงนี้เป็นดาวพฤหัสก็เป็นพวกเกจิอาจารย์ที่มีความรู้นะครับก็เป็นหลวงปู่ต่างๆนานานะครับพอลงมาสิบเก้าสิงหาจนถึงสิบแปดตุลาลงมาที่ราศีพิจิกนะครับตรงนี้ก็ให้ไปไหว้นาจาเฮงเจียนะครับนาจาเฮงเจียตรงนี้จะเป็นนาจาตะวันออกตรงนี้จะเป็นนาจาเฮงเจียนะครับแล้วก็พอเข้าราศีตุลนะครับช่วงของสิบสี่ตุลานะครับเกตตรงนี้ก็ไปไหว้เทพเทวีธาตุลมนะครับแล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นพระแม่โพธิ์ศกนะครับ อืม นะพระแม่โพธิ์ศกดาวพุธตรงนี้นะครับนี่แหละเราก็จะมีให้ไป เนี่ยเวลาเขาบอกว่าไปไหว้อะไรก็ไหว้ตามนี้แหละครับนะครับนี่คือดาวเกตุนะง่ายๆนะครับเพราะดาวเกตุเดินทางหกสิบวันก็ไม่มีมนไม่มีพักไม่มีเสิร์ชเขาก็เดินไปตามเรื่องของเขาลงช่องไหนก็ทำนายเรื่องนั้นปุ๊บปั๊บเรื่องนั้นไอเดียเรื่องนั้นป่วยเรื่องนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับปีนี้ก็จะเหมือนกับปีสองพันยี่สิบสี่นะครับดาวก็จะวิ่งมาฝั่งนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าไหว้อะไรบ้างนะครับก็ลองกลับไปทวนดูนะครับเวลาเกตทับลัคนาก็ให้ใส่เสื้อสีขาวอย่าใส่เสื้อสีเข้มเวลาที่เกตตกในเรือนเสียของคุณเช่นตกอยู่ในเรือนของวินาศละเราก็แผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลไปนะครับสวัสดีครับ